สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันทิป On to Go จะไปเที่ยวตลาดน้ำลำพญากันค่ะ ตลาดน้ำลำพญานะคะ จะตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำนครชัยศรี ตลาดตั้งอยู่ในบริเวณวัดลำพญานะคะ ที่วัดนี้ก็จะอยู่คู่กับชุมชนมานานนับร้อยปีเลยค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะ เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ย ตลาดตั้งอยู่ที่เขตบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็สามารถเดินทางด้วยการใช้รถส่วนตัวจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ หรือว่าท่านใดสะดวกนั่งรถตู้ก็นั่งรถตู้สายบางเลนปิ่นเกล้านะคะ สามารถขึ้นรถได้ที่หน้าแมนชั่นกุ้งหลวงนะคะ ที่อยู่ข้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้า รถจะออกทุกๆชั่วโมงเลยค่ะ เวลาเปิดปิดของตลาดนะคะ ตลาดจะเปิดเสาร์และอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ในส่วนของตลาดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนที่อยู่ใกล้วัดก็จะเป็นขายผักขายผลไม้ เป็นตลาดสดนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ จากคนในชุมชนท้องถิ่นนะคะแล้วก็อาหารก็จะมีหลากหลายค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านริมแม่น้ำนะคะ เป็นโซนแพร้านอาหาร ก็จะมีร้านอาหารตั้งเรียงรายริมแม่น้ำเยอะมากมายเลยค่ะ วันนี้คนก็มากพอสมควรนะคะ วันทิพย์ก็จะถ่ายเฉพาะบริเวณหน้าร้านที่สะดวกนะคะ จะได้ทราบว่าที่นี่มีร้านขายอะไรบ้างนะคะ คร่าวๆเนาะ ท่านที่ซื้ออาหารนะคะ แล้วก็สามารถนั่งทานบริเวณโซนแพเนี่ยเขาจะจัดโต๊ะอาหารเอาไว้นะคะ ตลอดแนวเลยค่ะ เป็นระยะระยะก็จะมีริมน้ำบ้าง ด้านกลางโซนทางเดินบ้างนะคะ ก็เลือกเลือกดีๆนะคะ ตรงไหนรับลม ตรงไหนอบอ้าวอะไรอย่างเงี้ย ลองเซอร์เวย์บริเวณโต๊ะอาหารดูก่อน ก่อนเดินตลาดนะคะ ก็แวะนมัสการหลวงพ่อนะคะ ที่วัดกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมีจุดให้อาหารปลาด้วยนะคะ อยู่ตรงท่าน้ำที่ในบริเวณโซนแพตลาดนั่นแหละค่ะ ไปค่ะ ไปเดินเล่นเที่ยวชมตลาดกัน
ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
ช่วงที่เดินอยู่นี้นะคะ จะเป็นช่วงอยู่ที่โซนร้านอาหารริมแพ ก็จะแบ่งเป็นช่วงช่วงตลอดแนวเลยนะคะ จะมีอาหารหลากหลายให้เลือกมากมาย เอ่อ ท่านผู้ชมก็เลือกดูก่อนว่าอยากทานอะไรชอบอะไรนะคะ บางร้านก็มีอาหารเมนูซ้ำกันนะคะ ลองดูดีๆ เพราะว่าอาหารมีเยอะมากๆเลยค่ะ ห้อยจ้อปูร้านนี้ลูกใหญ่มากค่ะ เนื้อแน่น สามลูก ร้อยยี่สิบ สี่ลูก ร้อยหกสิบห้าลูก สองร้อยบาท ยำไข่แมงดาทะเล ร้านนี้น้ำยำรสดีค่ะ P.WANTIP เลือกซื้อขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท กุ้งเผานะคะ เขาก็จะแพ็คพร้อมรับทานได้เลย ขาหมูเยอรมันทอดนะคะ ก็จะมีราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สองร้อย บาท ดูเขาทอดสิคะ ดูฟูกรอบมากเลย แล้วก็จะมีปลาทอด มีเป็ดย่างเกลือนะคะ สองร้อย บาท แล้วก็จะมีกุ้งแพกุ้งทอด ปลาส้มทอด นายหนุ่ยซีฟู้ดก็จะมีปลาหมึกย่างนะคะ หลายขนาด หลายราคา หอยเชลล์ย่างเนยนะคะ อยู่ที่กล่องหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ร้านข้าวหลามนะคะ ก็จะขายอยู่ในเรือนะคะ จอดอยู่ริมแพ หมูสะเต๊ะที่ตลาดนี้จะมีหลายร้านมากเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีร้านหมูสะเต๊ะในใจแล้วก็ดีเลย P.WANTIP เองไม่ทราบเลยว่าหมูสะเต๊ะร้านไหนจะถูกใจท่านผู้ชม โซนนี้เขาปิ้งหมูสะเต๊ะ กันในเรือ เรือก็จะจอดอยู่บนแม่น้ำอะค่ะ ซ้ายขวาก็จะเป็นทางเดิน ด้านหน้าก็จะเป็นโซนอาหารปกติเรื่อยๆไป นอกจากอาหารก็ยังมีอาหารที่เป็นของฝากขนม แห้ง ขนมไทยโบราณ ขนมหลากหลายเลย ร้านหัวมุมนี่ขายหมี่กรอบน่าทานเชียวค่ะ เห็นไหมคะว่าอาหารที่นี่มีมากมาย มีทั้งสองด้านเลย ด้านซ้ายด้านขวาเดินกันยาวๆมากๆ อาหารเยอะหลากหลาย คนก็ ไม่น้อยเลยค่ะ ตอนนี้วันที่ไปอ่ะช่วงเช้า คิดว่าช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายน่าจะคนแน่นกว่านี้ ร้านนี้ขายกระเพาะปลา น้ำเข้มข้นมากเลยค่ะ ขนมเบื้องร้านนี้เป็นร้านเดียวกับขนมเบื้องที่อยู่วังหลังเลยนะคะ ถ้าเคยไปทานขนมเบื้องวังหลังก็ ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ ซื้อกลับบ้านได้เลย ร้านข้าวเหนียวมูน วันทิพย์เลือกซื้อข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าแปะก๊วย ดูสิคะว่าตลาดนี้ร้านอาหารมากมายขนาดนี้ วันทิพย์ต้องถือกระเป๋าที่มีล้อลากมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่สามารถที่จะหิ้วสองมือได้ใช้เวลานานมากๆที่อยู่ที่ตลาดนี้ สนุกค่ะ ถ้ามีโอกาสลองมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อที่วัดลำพญา เป็นตลาดชุมชนท้องถิ่นที่เราควรไปอุดหนุน ไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ให้ชุมชนท้องถิ่นกันมากๆ ผักผลไม้สดๆเก็บมาจากสวนของชาวบ้านแถวนั้น ชาวชุมชนแถวนั้น ขวามือก็มีไส้กรอกอีสานแม่ไก่ อุ้ยผ่านไปเร็ว ร้านไส้กรอกแม่ไก่เนี่ย วันทิพย์ทานได้อยู่ร้านเดียวเลยนะคะ ร้านไส้กรอกอีสาน อีกร้านหนึ่งอยู่ที่วัดตะเคียน เพราะว่ารสกลมกล่อม ชอบค่ะ ของแห้งของฝากก็มากก็เยอะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่มีของกลับบ้านค่ะ ทานที่นี่ก็อิ่มละ อันนี้ทานสองรอบเลยนะวันทิพย์อะ ตอนมารอบหนึ่งก่อนกลับอีกรอบหนึ่ง ข้าวแกงร้านนี้น่าจะอยู่ท้ายๆตลาดจำหน้าแม่ค้าไว้นะคะ วันทิพย์เห็นน่าจะมีลูกค้าประจำอะค่ะ เหมือนจะคุ้นเคยกันแล้วก็มาซื้อสงสัยจะอร่อย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขมาได้กราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเดินตลาดชุมชน ได้ทานอาหารอร่อย มีของฝากกลับบ้าน ระหว่างทางมาถึงที่ตลาดถึงวัดเนี่ย ก็มีบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเขียวชอุ่มสบายตาสบายใจมากค่ะ วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่ง แล้วก็ขอให้เป็นวันดีๆของคุณผู้ชมทุกท่านเช่นกันนะคะ ทริปหน้าวันทิพย์ว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งรถไฟไทยกันค่ะ ไปนครปฐมใกล้ๆเนี่ยลองดูประสบการณ์ตรงนี้ซิว่าจะสนุกมันโหดขนาดไหน แล้วติดตามในทริปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ท่านผู้ชมชมมาถึงตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วันทิพย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ